สวัสดีครับรี่ครับ อยู่ที่ izuzu ออโต้เซ็นเตอร์สุขาภิบาลสามนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ก็จะพามารู้จักกับเจ้ารถคันนี้เลยนะครับผม เป็น Cab โฟร์ รุ่น S นะครับ หรือว่า สี่ ประตูเตี้ยของเรา สีขาวนะครับผม ว่าคันนี้นะครับเราจัดแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือเรียกว่าจัดกันเต็มคันไปเลยนะครับผม เริ่มจากหนึ่งเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ คาร์บอนของมอนซ่านะครับผม นี่ครับ ชมความสวยนะครับได้เลย นี่ครับ ตัดกับสีขาวสวยงามมากนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี้จะเป็นชุดแต่งของ S Sporty นะครับ สีขาวตัดดำและจะมีขีดแดงตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ ไล่มาจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแต่งพร้อมแม็กนะครับผม ขอบ สิบแปด นะครับ มีครอบดุมนะครับน็อตเลือกสีได้นะครับ จุบล้อตรงนี้เราเลือกสีได้หมดเลยนะครับผม จัดทรงพร้อมแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับ สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นี่เลยนะครับ และนี่ครับที่สำคัญจะลืมไม่ได้เลยนะครับ ครอบกระจกตัวนี้นะครับ ครับผมเป็นสไตล์ของ S Sporty นะครับ สีดำขีดแดงเหมือนเดิมนะครับผม ไล่ไปครับ เป็นชุดสเกิร์ตนี่ครับด้านข้าง ไล่มาเลยครับผม นี่ครับ ชิ้นต่อไปที่เราแต่งให้คันนี้นะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนี่ครับ แก๊ปหลังของมอนซ่าเหมือนเดิม สวยงามครับ เรียบๆแต่มีสไตล์ครับ ชิ้นนี้ ต่อไปผมจะพามาดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่านี่ครับ ฝาท้ายก็คาร์บอนของมอนซ่าเหมือนกันนะครับผม นี่เลยครับ เราจัดเต็มด้านท้ายมีปลายท่อของ น้ากระมวลด้วยนะครับ เราจัดให้เลยนะครับ ท่อออกท้ายปลายท้ายจัดให้แน่น ๆ นะครับ พร้อมกับ ปิดท้ายทรงนี้แบบนี้เต็มๆครับ สีดำขีดแดง สวยงามมากครับ เดี๋ยวเชิญดูรอบคันอีกทีหนึงครับผม เดี๋ยวมาต่อที่ภายในนิดนึงนะครับ นี่เลยครับผมคันนี้บอกเลยว่าจุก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 ครับ มาพร้อมกับ Defi นะครับผม นี่ครับ Defi โอ บี ดี นะครับหกตัวไม่ตัดต่อสายพร้อมจอ แซด ดี นี่เป็นไงครับ สุดยอด เรียกว่าจัดกันคุ้มๆครับ รุ่นนี้ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า นะครับ ก็เซลลี่พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมติดต่อผมได้เลยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ